ห้องสมุดประชาชนจังหวัดพะเยา ตั้งอยู่ในบริเวณสำนักงานสกร.จังหวัดพะเยา จัดตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2524 ลักษณะอาคารห้องสมุด เป็นอาคารเอกเทศ ชั้นเดียว หลังคารูปจั่ว ทรงสูง ห้องสมุดประชาชนจังหวัดพะเยา ได้เป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space ในปีพุทธศักราช 2563 มีการให้บริการการเรียนรู้ตามอัธยาศัยสำหรับผู้รับบริการทุกช่วงวัย เพื่อเปิดโอกาสให้เรียนรู้ได้อย่างเสมอภาค เท่าเทียมกันอย่างต่อเนื่อง ตลอดชีวิต มีพื้นที่ให้บริการการเรียนรู้ร่วมกัน ที่ตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการทุกช่วงวัย ดังนี้ 1. โซนที่ทำงานหรือประชุม 2. โซนที่ส่งเสริมการอ่านค้นคว้าข้อมูล 3. โซนกิจกรรม 4. โซนคอมพิวเตอร์ ศูนย์ภาษา ห้องภาพยนตร์ และ 6. โซนกาแฟ เวลาเปิดทำการ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 17 น.วันเสาร์และวันอาทิตย์ เปิดเวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.หยุดวันนักขัตฤกษ์ ระเบียบการเป็นสมาชิก 1. แสดงบัตรประจำตัวประชาชน 2. รูปถ่ายหน้าตรงขนาด 1 นิ้ว จำนวน 1 ใบ ระเบียบการยืมคืนหนังสือ 1. ต้องเป็นสมาชิกห้องสมุดประชาชนจังหวัดพะเยา 2. ห้ามนำบัตรผู้อื่นมาใช้ 3. แสดงบัตรสมาชิกทุกครั้งที่ยืมหนังสือ 4. ยืมหนังสือได้ครั้งละ 4 เล่ม ต่อ 1 เรื่อง ต่อ 1 สัปดาห์ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดพะเยา มีการบริการที่ทันสมัย ส่งเสริมและสนับสนุนอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน การสร้างเครือข่ายส่งเสริมการอ่าน จัดหน่วยบริการห้องสมุดเคลื่อนที่ ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด พร้อมหนังสือและอุปกรณ์เพื่อการจัดกิจกรรม ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ที่หลากหลาย ให้บริการกับประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองพะเยา มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามอัธยาศัยสำหรับคนทุกช่วงวัย ด้วยรูปแบบและวิธีการต่างๆ เช่น โครงการส่งเสริมพัฒนาการการเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัย การจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัย ด้านทักษะการเรียนรู้ เช่น การทำกิจวัตรประจำวัน การสื่อความหมายด้วยตัวเลข การพูดคุย การเล่น ให้กับเด็กปฐมวัย เพื่อกระตุ้นและดึงดูดความสนใจของเด็กในการร่วมกิจกรรม ซึ่งการจัดกิจกรรมดังกล่าว เป็นงานที่ต้องใช้ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ พัฒนาทักษะการเรียนรู้ทุกด้าน ตรงตามความสนใจของเด็ก ที่สำคัญส่งผลต่อการพัฒนาการของเด็ก โดยห้องสมุดประชาชนจังหวัดพะเยา จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมพัฒนาการทางด้านร่างกาย จัดกิจกรรมที่มีการเคลื่อนไหวร่างกาย มีทั้งใช้อุปกรณ์และไม่ใช้อุปกรณ์ เช่น การเต้นประกอบเพลง การกระโดด การวิ่ง และการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก เช่น ภาพระบายสี ภาพลากต่อจุด โครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้สำหรับเด็ก การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้สำหรับเด็ก เป็นการกระตุ้นและให้ความสำคัญของการอ่านตลอดจนมีนิสัยรักการอ่านเพิ่มมากขึ้น และสร้างแรงบันดาลใจ ปลุกจิตสำนึกแก่เด็กและเยาวชน ให้เกิดความใฝ่เรียนใฝ่รู้ เพราะการอ่านเป็นพัฒนาการที่ต่อเนื่อง โดยเริ่มต้นตั้งแต่วัยเด็ก โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ผู้สูงอายุในชุมชน ประเทศไทยได้กำเนิดนิยามผู้สูงอายุอย่างเป็นทางการ ตามพระราชบัญญัติผู้สูงอายุ พุทธศักราช 2546 โดยทางห้องสมุดประชาชนจังหวัดพะเยา จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ในรูปแบบการส่งเสริมอาชีพ และกิจกรรมนันทนาการต่างๆ ให้กับผู้สูงอายุในพื้นที่อำเภอเมืองพะเยา เพื่อให้ผู้สูงอายุได้มีกิจกรรมร่วมกัน ได้พบปะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อให้ผู้สูงอายุได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุเข้าถึงการให้บริการส่งเสริมการเรียนรู้ของห้องสมุดประชาชนจังหวัดพะเยา ห้องสมุดประชาชนจังหวัดพะเยา ซึ่งเป็นหน่วยจัดที่มีภารกิจหลักในการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยให้กับประชาชนทุกช่วงวัย และมีแหล่งเรียนรู้ให้บริการหลากหลายรูปแบบ และเป็นส่วนหนึ่งของแหล่งเรียนรู้ที่ให้บริการประชาชน จึงได้ตระหนักถึงความสำคัญของการเรียนรู้ และจะดำเนินการพัฒนาห้องสมุดประชาชนจังหวัดพะเยา ให้เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับคนทุกเพศ ทุกวัย ทุกอาชีพ ให้ได้มีโอกาสเข้าถึงได้ง่าย สามารถตอบทุกโจทย์ปัญหาความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง